ครับ จากที่ทุกท่านได้ยินไปเมื่อกี้คือเสียงสัญญาณเตือนนะครับผมของภัย Tsunami นะครับที่จะเกิดขึ้น Tsunami นะครับเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมครับ โดยสิ่งแวดล้อมของโลกนะครับเปลี่ยนแปลงจากธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์ครับ ความหมายของ Tsunami นะครับ Tsunami นะครับแยกออกเป็น2คำครับคำว่าสึมาจากภาษาญี่ปุ่นแปลว่าท่าเรือ นามิแปลว่าคลื่นครับ ความหมายนะครับก็คือคลื่นยักษ์ยาวหลายร้อยกิโลเมตรที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของพื้นทะเลอย่างฉับพลันครับ สาเหตุการเกิด Tsunami นะครับ เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก การระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเล ดินถล่มใต้ทะเล การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ครับ ลักษณะของคลื่นนะครับเป็นคลื่นที่เร็วครับ เช่น ในทะเลลึก 4,000 เมตรนะครับ คลื่นเร็วประมาณ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เมื่อใกล้ถึงฝั่งคลื่นจะช้าลงครับแต่สูงขึ้น ทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงครับ เหตุการณ์ Tsunami ทั่วโลกนะครับ พุทธศักราช 2298 ที่โปรตุเกสครับ ทำให้ผู้คนเสียชีวิตมากกว่า 60,000 คนครับ พศ 2503 นะครับ ที่ชิลีครับ แผ่นดินไหว 9.5 ริกเตอร์ครับ กระทบทั่วมหาสมุทรแปซิฟิก พศ 2541 นะครับ ปาปัวนิวกินีครับ คลื่นสูง 10 เมตรนะครับ เสียชีวิตกว่า 2,000 คนครับ โดยในประเทศไทยของเรานะครับ ก็เกิด Tsunami ขึ้นเช่นกันครับ ในวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 นะครับ เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.3 ริกเตอร์ครับ นอกชายฝั่งเกาะกุสุมาตรา คลื่นสูงประมาณ 10 เมตรครับ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับ จะเป็นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ผู้เสียชีวิตนะครับมากกว่า 5,393 คน สูญหายกว่า 2,000 คนครับ บ้านเรือนและพื้นที่ชายฝั่งนะครับเสียหายกว่า 475,000 ไร่ มาตรการป้องกันภัยจาก Tsunami นะครับ 1. รีบอพยพเมื่อรู้สึกถึงแผ่นดินไหวหรือระดับน้ำลดผิดปกติ 2. ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ 3. ถ้าอยู่ในเรือให้รีบออกสู่ทะเลลึก 4. หลีกเลี่ยงชายฝั่งจนกว่าจะมีประกาศความปลอดภัย 5. สร้างเขื่อนปลูกต้นไม้ลดแรงคลื่น 6. วางแผนเมืองผังเมือง แนวทางการป้องกันในอนาคตนะครับ เทคโนโลยีเตือนภัยนะครับ ติดตั้งเครื่องมือวัดแรงสั่นสะเทือนและทุ่นตรวจจับระดับน้ำ ให้ความรู้ประชาชนอบรมซ้อมอพยพและเข้าใจสัญญาณเตือนภัย อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลช่วยปลูกป่าชายเลนฟื้นฟูแนวปะการัง สร้างความร่วมมือระหว่างประเทศแลกเปลี่ยนข้อมูลและระบบเตือนภัยร่วมกันครับ สิ่งแวดล้อมนะครับกับ Tsunami มีความเชื่อมโยงกันโดยตรงนะครับ มนุษย์ไม่สามารถหยุด Tsunami ได้แต่สามารถลดผลกระทบได้ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน และการเตรียมพร้อมคือกุญแจสำคัญครับ